สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่อ้อหนาเนาะ ได้ยินข่าวเขาว่า เห็ดตาบโปออเนาะ เดี๋ยวเราสิลองไปหาเบิ่ง มื้อนี้มาหนานี่ เดี๋ยวสิไปเกอป่าก่อนเนาะป่าเล็ก ป่าเล็กอยู่น้องนี่นี่ น้องชาน้อยๆ เดี๋ยวสิไปเกอเบิ่งว่ามันใหญ่ส่ำใดเลย คึมๆฝนก็มื้อนี้จักสิตกบ่ตก เห็นข่าวก็เจ้าว่าว่า เห็ดตาบรุ่นน้อยอ้อบัดนี้ แต่ ยังบ่ได้กินจักเทื่ออยู่เดี๋ยวสิลองไปหาเบิ่งว่า สิได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งนำกันเนาะ เดี๋ยวเรามาเกอปลาก่อนนี่ นี่ อันเกอปลากะ โป๊ะเนาะ มอนโป๊ะ สิมาอยู่บ่เนาะน้ำลายเดี๋ยวเราสิเกอปลาลองเบิ่งเนาะ ว่ามันสิมาหรือมันบ่มา เดี๋ยวสิมาลอง หาพันโป๊ะให้มันกินลองเบิ่งเนาะ นี่นี่มาอยู่ได้นี่ ปลากะหาปล่อยเบิ่งเดือนหก เจ็ดแปด กะหาได้ช่องเดินป่าย มันยังบ่ใหญ่อยู่ เกิดกับบางมือเกิดบางมือบ่เกิดน้องพน้องบ่กว้าง น้องน้อยๆ ปล่อยจากเทือกธงประมาณ สิบ เอ็ดธงบ่ปล่อยนะ เอาไว้กินบัดยามเก็บเขานะ มันก็เริ่มใหญ่เติบเลยได้ช่องนิ้วช่องนี้กว่า มีอยู่ ปล่อย มีปลาปากบ่ ปลาเกล็ดแร่ แต่ปลาข้าวมัน แต่ก็จักหยังลายช่ำใดเนาะ เพราะอยู่นี่มันมีปลา ปลาหยังว่าปลาบูเออ เอาปลาบูใหญ่มาปล่อยก่อนเลยจึงมาปล่อยปลา อันนี้ ปลาเลี้ยงนี่ แต่ว่าปลาบูกินหลายเติบบ่จัก ปลาบูใหญ่เติบได้สำคัญ ปีหน้านี่สิบ่ปล่อยปลาใหญ่ก่อนเอา เอาปลาเลี้ยงมาปล่อยให้โลด ปลาใหญ่บ่ต้องปล่อย มันก็ใหญ่เติบเลยได้นี่ช่องนิ้ว มีอยู่แล้วช่องนิ้ว ปลาข้าวมันมันสิใหญ่กว่านี้ น้ำลายมันนี่ฝนตกเด้มันครึ้มอยู่นี่มันฟ้าก็ครึ้มครึ้มอยู่ เจ้าฝนสิตกบ่จัก เดี๋ยวบัดนี้เฮาสิ <coughs> ไปหา หาเห็ดลองเบิ่งเนาะ จักสิมีจังหยังแล้ว ชุดก่อนน่ะมันอ้อได้กินอยู่แต่ได้กินน้ำน้อย เห็ดตาบรุ่นใหญ่ได้อ้อชุดก่อน ไปหาหน่อยเดียวนึง มันออกบหลายชุดก่อนนะ ชุดนี้ก็ได้ยินข่าวน้อยหนึ่งอ่ะบางคนก็ได้ ทำออนไลน์โอ้ย เห็ดส้มชีนพี่น้อง เห็ดส้มชีนแซ่บได้เคยเห็ดได้ ส้มชีนกินคักได้ บ่ได้ซ้ำน้ำมัน จะว่าสิบ่ได้ซ้ำบ่จัก ถือคู่ละล้านน้ำมัน ป้าเตอ ขากล้องก็มันเชอะไรเลยบ่ได้ใช้มัน มันหัก อยากได้ไม้อยู่แต่บ่มีเงินซื้อนี่นะ หาเงินก็ยากเศรษฐกิจคุมื้อนี้ ลำบากหลาย บ่อนเคยออกก็มันบ่ออก มันยังบ่ฮอดอันยุงมันออกจ้ะวะ ปกติถ้าบ่อนใดออกแหละ เอ้าเอ้า ถ้าบ่อนใดออกแหละ ทุกๆปีมันต้องออกบ่อนนั่นน่ะ ถ้าฮอดยามเฮ็ดอ่าเฮ็ดโปตาบออกเลย ต้องไปหารถบ่อนที่มันออกน่ะนะ มันเคยออก เดี๋ยวสิหาเบิ่ง อ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้ว ปลาตัว เห็ดแมนนี่บ่เนาะ เอ๊ะมัน แม่นอยู่เด้อนี่ มันยังน้อยนี่ มันน้อยอยู่ ตัวใหญ่ก็มีหามันอ่อนได้เห็ด เห็ดตาบด้วยนี่นะเห็ดตาบอ่อนนี่ นี่ บ่แม่นเห็ดตาบจะเบอร์อยู่ดอกเนาะ ลุ้นรอลุ้นรอลุ้นรอลุ้นนี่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  นี่ หลายอยู่ได้นี่ นี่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  นี่นี่นี่ฮะ หมูหนึ่งพี่น้อง หมูน้อยๆหนึ่งนะ ขอขอได้ร่อนกินตอนกลางเวรนี้ ไปตัวนี้เน่าแล้วนี่ เสียดายเสียดาย นี่ตัวนี้ก็ยังน้อยพอดีงามเห็ดตาบ เห็ดตาโปะน้อยนะ เห็ดโปะตาบเห็ดหรือว่าเห็ดตาโปะนี่แหละ นี่ เห็ดรุ่นน้อย ชุดก้อนมันเป็นรุ่นใหญ่แล้วมันออก มาหนาผู้เดียวมันนี่มาหนาผู้เดียว ล้นกินเห็ดแน่นอน นี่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  ป้าตัวชันเย็บมันเนาะนี่นี่ นี่อะไรหน่อยหนึ่ง นี่นี่พี่น้องนี่ อืมตะ สลอนอยู่โลดนี่ ป้าตะ ปาตะนี่นี่นี่ บังบังบัง นี่มันกำลังเอ้าเอ้าปาตะ ไม่ฟาดมันเลย ได้เด้นี่ ลกดอกมันขึ้นก็มี นี่ นี่ ปาตะนี่ตัวกำลังขึ้นก็มีได้ ตัวกำลัง ขึ้นใหม่ นี่ เอ๊ะสิมาเอา จักษาเสียเวลา นี่ นี่มีแต่ดอกบางงามๆหนึ่งนี่ ป้าเต้า ลายเลยได้เริ่ม ได้ล้นอยู่ดอกหมูนี่ พอล้นอยู่ นี่ มันอ่อนเห็ดตาบรุ่นน้อยนี่นะ ผัดฝนตกตื่มอีก ประมาณ มือหนึ่งช่องมันก็เน่าเลย มันอ่อนเลยคือคล้ายๆมันยักเน่านั่นแหละ เห็ดตาบรุ่นน้อย ยังบ่หมดได้นี่กะ ยังมีอีช่องจุ้มชามจุ้มผู้ใดบ่แม่นเท่าจุ้มนี่ได้ เจอหมูใหญ่อยู่ อ่าฮะ รุ่นใหญ่บ่เจอเนาะเจอเห็ดรุ่นน้อย นี่จุ่มนี่จุ่มหาดอกนี่ สามจุ่มอย่างสามจุ่ม เบิ่งอืมอืมอืม ป้าเจ้าเน่าเลยดอกนี่นี่ ดอกนี่เน่าเริ่มเน่าเลย มันเริ่มเปื่อยเลยนี่ เสียดายเสียดาย ดมเบิ่งดมเบิ่งจัก จังสิแม่นจักบ่แม่นเนาะนี่ แม่นอยู่ดอกกึนเฮ็ดตาบอยู่ โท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 เห็ดตาบ อ๋ออยู่นี่ฮะ โทษที อืม นี่ มันยังเน่าเลยได้อ๋อจงใช้มันอ้อตะหวานนี่ ไผบ่เห็นหวานนี่เนาะ นี่ เสียดายแต่มันอ่อนนี่แหละมันบ่คัก ปาดเด้อนี่นี่ นี่มันกำลังขึ้นนี่ปาดเด้อ นี่นี่นี่ นี่ ปาด มืออื่นชงชัยมันต้องบานมืออื่นนะ แต่กะจันทอคนเอานั่นแหละเนาะ อย่าสิมาเอา น้อยเขาต้องเอา มืออื่น คนบ่ทันคนมืออื่นนะ เดี๋ยวสิมาเก็บเอาว่ามันสิได้ลายสำใดเนาะ เก็บไปว่าไป ปาโต ลนชัยพังมะละเนาะ ทุกคนลนชัยพังมะละคมๆโอ้ยใส่ประแด สูตรน้ำกอกเข้าไปก็เอาตอนฮ้อนนะปาโต บ่ยากชิเว้าเลยนะ ความแซ่บของมันนะนี่นี่ พอลดแล้วเด้สำนี้ก็ดี นี่ว้าต เอาตัวใหญ่ก่อนเอาตัวน้อยเนาะ นี่ นี่ตัวน้อยกันนี่กำลังขึ้นนี่ นี่ ทำนี่ก็โอ้พอดี สูตรมันใช้โบงประมาณช่อง ดอกสามดอกน้อยสำนันนะ ป่นกับน้ำ ผักมะละเคียวๆโอ้ย คมอำลำ คักปานยัง นี่บ้าตัว บัดเลยได้นี่ ขันห้า นี่ตัวนี้ก็อ๋อยังน้อยอยู่ บอกมันตามมันลำดอก น้อยๆหนึ่ง นี่ดูนี่ตีนใหญ่ดูนี่คักอยู่ได้นี่ ได้น้ำตีนมัน ดูตีนน้อยสิโอ้ใช้ทอดอกมัน ตีนกินตีนมันก็มันบักหวานนะ กินตีนมันหวานหวานหอมหอมโอ้ คักได้แฮะมีแต่ตัวน้อยนี่นะ มันกำลังมันก็อ้อเด้ ตัวนี้มันก็อ้อมันนี่ ตัวเอาจูนี่นะมันอ้อหวานนี่นี่ เสียงเพลงไปมาวะ อ๋อคนมาแล้วคนมาแล้ว คำปะมือนี่คนต้องเอารถนี่นะ น้อยทำนี่ก็ต้องเอานี่ ทำเค็มนี่ อืม ปะตะ ที่ได้ดิเนาะ ง่ายใช่กับไข่ดอก อืมออกล่าอยู่ได้เนาะมันน้อยฮะ มันจะต้องคือขี้ดินมันก็มีแห่น้อยๆหนึ่ง นี่ หักเลยเด้ กวาดหาแต่ขี้เยอะนี่อยู่แต่ขี้เยอะนี่ อ่ะจุดยังน้อยอยู่ก็มีป้าตัว ที่ได้มัน นี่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 โอ้ได้ลนเลยได้นี่ นี่ดอกคือก็ แม่นอยู่บ่ล่ะ แม่นอยู่แม่นอยู่มันออกไก่หมู่มันลำดอก ป้าโต้ หมู่เดียวได้อนี่นี่ พอล้นพอล้น เดี๋ยวสิไปหาที่บอลใหม่อีกเนาะ เดี๋ยวจะไปหาบอลใหม่ หาตืม พอได้ล้นพอได้ล้น เป็นไงต้องได้ล้นแน่นอน เดี๋ยวจะไปหาได้จากช่องหมู่เนาะได้เฮ็ดถ้าได้อีกช่องหมู่ต้องได้เฮ็ดชมซีนชมซีนเฮ็ดตาใครเคยเฮ็ดเนาะผู้ใดบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บได้เดี๋ยวจะไปหาอยู่นี่ที่โทโพดนี่มันเคยอ้อได้เห็ดตาบหรือน้อยอยู่นี่มันเคยอ้อจะลองเบิ่งไปหาลองเบิ่งว่ามันสิอ้ออะไรบ่บ่อ้อเลยทุกคนมันบ่อ้อถ้าเบิ่งชุดน้ำมันต้องอ้ออยู่นี่นะปีนี้ยังมันมันยังบ่ทันอ้อจักชุดอยู่ได้คู่ปีมันอ้ออยู่นี่นะแล้วมันบ่อ้อทุกคนได้ถ้าจุได้นี่แหละนี่ได้ถ้าจุได้นี่แหละบ่อ้อซ้ำก็ยังดีที่ไปหาล่าเนาะยังดีที่ไปหาแล้วบ่ได้เดี๋ยวอาจจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะไปหาเห็ดตาบก็ได้กับบ่หลายเนาะเดี๋ยวบ๊ายบาย